สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเหมือนเดิมคลิปที่แล้ว ผมก็ได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่คนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารพราน สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่แปดหนึ่งสอง ซึ่ง ปฏิบัติภารกิจดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลมะรือโบออกอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้อาสาสมัครทหารพรานได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวนหนึ่งนาย นั่นก็คืออาสาสมัครทหารพรานอาสือลีบงตันหยง ขาด้านขวาก็แหลกละเอียดจากชิ้นส่วนของสะเก็ดระเบิด คาดว่าอาจจะต้องตัดขาทิ้ง ส่วนขาด้านซ้ายนะครับก็ถูกสะเก็ดระเบิดเป็นแผลฉกรรจ์ทีเดียว ขณะนี้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาว่าอย่างนั้นนะครับก็นำข้อมูลข่าวสารมาบอกมากล่าวมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่อง pranprichannel ได้ฟังกันเพื่อส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับส่วนในพื้นที่สภ.นาประดู่อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีนะครับก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นเช่นกัน ในช่วงสายๆของวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคนร้ายจำนวน สี่ คนได้ใช้รถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่แหละพี่น้องเป็นยานพาหนะนะครับขับขี่ไปที่ ป้อมทางรถไฟในพื้นที่บ้านนาประดู่ตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับเมื่อไปถึงป้อมเนี่ยก็ไม่ฟังอีหลาข่ายลมละพี่น้องนะครับจากนั้นลงจากรถหยิบจับอาวุธเข้าไปยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายนั่นก็คือสิบตำรวจโทพิจักรบัวแก้วเจ้าหน้าที่ซึ่งไปเข้าเวรดูแลความปลอดภัยให้กับการรถไฟนะครับมันเป็นรางรถไฟเจ้าหน้าที่ หน่วยปฏิบัติการพิเศษจากสภ.นาประดู่ก็ไปดูแลความเรียบร้อยให้นะครับก็ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติมิตรของ สิบตำรวจโทพิจักรบัวแก้วมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับหลังจากที่คนร้าย ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตแล้วก็ได้หยิบฉวยเอาอาวุธปืนของผู้เสียชีวิตเนี่ยติดมือไปด้วยจากนั้นก็ขับรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่น้องหนีหายออกไป ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารก็ได้เร่งติดตามไล่ล่าเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับนี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.นาประดู่อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เรื่องราวเหตุร้าย เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันบางครั้งก็เป็นข่าวเป็นข่าวบางครั้งนะครับก็ไม่ได้เป็นข่าวเป็นข่าวนะครับเพราะว่ายูทูบเบอร์สื่อโซเชียลต่างๆเขาก็อาจจะไม่รู้เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็มีบ้างสื่อหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าก็นำไปเสนออยู่นะครับแต่ก็เป็นข่าวชิ้นเล็กๆตามที่ผมได้บอกกล่าวให้พี่น้องได้ฟังกัน เรื่องราวเหตุการณ์ที่คนร้ายสี่คนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นพี่น้องเพราะว่า คือในช่วงที่มันมีเหตุการณ์ที่คนร้ายทั้งสี่คนเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษสภ.นาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเนี่ยพี่น้องนะครับก็มีภาพข่าวในพื้นที่เนี่ยมันหลุดออกไป ในห้องไลน์ตามเพจตามเฟซตาม TikTok หรือว่า YouTube เนี่ยนะครับก็มีการเผยแผ่ภาพออกไป ยูทูบเบอร์นะครับหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ช่องต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ทำข่าวนะครับแต่ปรากฏว่ามันมีข้อมูลข่าวชิ้นหนึ่งนะครับมันหลุดออกมา ซึ่งตามที่ผมได้ดูตามที่ผมได้เห็นนะครับเป็นลายของผู้บังคับบัญชาระดับสูง ได้ตำหนิติติงเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่าภาพดังกล่าวที่ผมได้เห็นนะครับมันเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนุ่งกางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะใส่เสื้อธรรมดาเนี่ยถืออาวุธปืนวิ่งออกมานะครับก็มาปะปนอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหาร นะครับซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยทำความไม่พอใจให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงในส่วนกลางนะครับก็มีการตำหนิติติงนะครับเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลให้พี่น้องได้ดูนะครับจากนั้นพี่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าทหารในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าไม่พอใจนะครับเพราะว่าเสียเพื่อนผู้บังคับบัญชายังมาตำหนิอีกนะครับเขาก็รู้สึกว่าเสียขวัญเสียกำลังใจบอกตรงๆนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับผมก็อยากจะพูดนะครับจริงๆแล้วเรื่องราวเหตุการณ์เช่นนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวเหตุการณ์ที่คนร้ายนะครับใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตในระหว่างนั้นมันก็มีเสียงปืนดังขึ้นมา พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ อยู่ในกองร้อยเนี่ยนะครับเขาก็หยิบจับอาวุธแล้วก็วิ่งออกมาเพื่อช่วยยิงต่อสู้กับคนร้าย แต่นะครับภาพของสื่อต่างๆเนี่ยนะครับกล้องเนี่ยนะครับเขาก็จะถ่ายไปนะครับพอถ่ายไปปรากฏว่าไปเจอกับภาพของพี่น้องที่นุ่งกางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะแล้วก็ใส่เสื้อยืดติดอาวุธออกมานะครับเรื่องนี้ผู้บังคับบัญชาเขาก็บอกว่าไม่พอใจเพราะว่าข้อมูลข่าวชิ้นเนี้ยมันหลุดออกไปทั่วโลกว่าอย่างนั้น นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็อยากจะเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังถามว่าทำไมจึงมีภาพนี้หลุดออกไปเดี๋ยวลุงนนท์จะเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับการตั้งฐานปฏิบัติการทางทหารเนี่ยการเข้าเวรหน้าป้อมรักษาการหรือว่าในพื้นที่ล่อแหลมจุดใดจุดหนึ่งก็แล้วแต่จะต้องมีกำลังพลทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปประจำการอย่างน้อยสองนาย และในกองร้อยนะครับก็จะต้อง มีคำสั่งจัดตั้งชุดปฏิบัติการหรือว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วหรือว่าหน่วยเตรียมพร้อมเนี่ยหนึ่งชุดปฏิบัติการพร้อมอาวุธ เพื่อรอเหตุการณ์หรือว่ารอรับการสนับสนุนหากได้รับการร้องขอจากชุดลาดตระเวนหรือว่า พื้นที่ใกล้เคียง นะครับและมีกำลังพลอีกส่วนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้เข้าเวร เมื่อเขาไม่ได้เข้าเวรเนี่ยเขาก็จะนุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดบางคนก็จะไปนั่งดีดกีตาร์นะครับบางคนก็จะนั่งเล่นไลน์นะครับกดจิ้มลงไปนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่มันเป็นวันหยุดมันเป็นวันพักผ่อนของเขาแต่อยู่ๆเมื่อมันมีเสียงปืนดังขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณของทหารสัญชาตญาณของตำรวจ สัญชาตญาณของนักรบเนี่ยเขาก็หยิบจับอาวุธจากนั้นเขาก็วิ่งออกไป นะครับออกไปทำไมออกไปเพื่อช่วยเหลือยิงต่อสู้กับคนร้าย ภาพเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ไอ้คนที่ถ่ายรูปนะครับก็เจาะจงไปถ่ายเอาสองคนเนี้ยเมื่อภาพมันออกไปสู่สายตาของผู้บังคับบัญชาแล้วก็ตามสื่อต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้ผู้บังคับบัญชาเขาไม่สบายใจแต่ที่ตำหนิติติงก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับแต่ว่าความเป็นห่วงของท่านเนี่ยนะครับมันไปบั่นทอนกำลังใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พอสมควรเพราะฉะนั้นนะครับก็อยาก ขอร้องผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แล้วแต่ นะครับช่วยดูแลช่วยเอาใจใส่ แผนการเนี่ยนะครับกำหนดให้ดี ยุทธวิธีที่ท่านเรียนมาเรียนมาแบบไหนต้องปฏิบัติแบบนั้นนะครับคืออย่าตำหนิติติงเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยใหญ่ถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ต่างๆมันจะทำให้คืออาจจะเสียหายนะครับแต่ระหว่างเสียงปืนที่ดังเนี่ยจะให้เขานอนเฉยใช่ไหม หรือจะให้เขานั่งจิ้มโทรศัพท์เล่นเฟซเล่นไลน์อยู่เนี่ยไม่อาทรร้อนใจอะไรเลยใช่ไหม นะครับผมถามท่านหน่อยมันก็ไม่ถูกเมื่อเขามีจิตที่จะช่วยพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่กำลังตกอยู่ในอันตรายเนี่ยเขาหยิบจับอาวุธแล้ววิ่งออกไปเนี่ย นะครับผมว่ามันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร นะครับตามที่ผมเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับคือหนึ่งมันมีชุดปฏิบัติการที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วชุด standby นะครับเตรียมพร้อมอยู่แล้วแต่ไอ้คนถ่ายน่ะมันไม่ไปถ่ายชุด standby แต่มันมาถ่ายคนที่ สวมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดใส่รองเท้าแตะติดอาวุธ นะครับก็ต้องไปถามว่าทำไมคนถ่ายนะครับไปถ่ายภาพนั้นแล้วก็ส่งให้ผู้บังคับบัญชาได้เห็นนะครับแทนที่จะถ่ายชุดปฏิบัติการที่พร้อมรบนะครับไม่ว่าจะ เครื่องแบบเครื่องแต่งกายที่มันพร้อมรบอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยพร้อมรบเนี่ยทำไมท่านไม่ถ่ายแล้วส่งไปให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเขาได้ดู แต่ไปถ่าย พี่น้องทหารซึ่งเขามีจิตใจที่อยากช่วยเหลือพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่ตกอยู่ในอันตรายเนี่ยนะครับจากนั้นก็ถูกตำหนิติติง นะครับทำให้เสียขวัญและกำลังใจพอสมควรอันนี้ผมขอเป็นปากเป็นเสียงแทน พี่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษซึ่งปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่สภ.นาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับก็ขอให้กำลังใจ น้องๆทุกคนนะครับขอให้สู้ๆนะครับ คลิปนี้ก็เล่าเพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อที่ผมนั้นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ